หนึ่งชุดวันนี้ครับเป็นพ่อกวยทันยุคทุกองค์เลยนะครับแล้วก็จะมีวัดปราสาทหนึ่งองค์นะครับเป็นพิมพ์จันลอยอ่ะมาแบ่งเน้นไวทุกองค์ครับเหมือนเดิมอ่ะหากใครสนใจตรงไหนนะครับอย่าลืมนะครับเลขข้างบนนี้นะครับผมจะขึ้นไว้ เวลาทักมาจะได้ไม่สับสนนะครับโอเคอย่าลืมจำเลของค์นี้มานะหรือถ้าแคปเป็นก็แคปมาแคปภาพองค์ที่สนใจมานะครับอ่ะไปเลยลุย องค์แรกครับนี่ อันนี้ครับสมเด็จปกโพซุ้มกระจกนะครับเนื้อผงน้ำมันปี15ออกวัดโคสิตารามพิมพ์เนี้ยน่าเก็บเพราะว่าพิมพ์เนี้ยเจอน้อยนะครับ เจอน้อยเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ ออกวัดโคสิตารามเลย นี่แล้วพาจะเอาแบบได้สวยงามมาก นี่แล้วเจอน้อยนะครับพิมพ์นี้อ่ะแบ่งบูชาเน้นไวครับองค์นี้สวยมากนะสวยมากนะครับคราบเคลือบเดิมๆเลยอันนี้แบ่งบูชาครับเอา 1,700 ลมส่งปกโพซุ้มกระจกนะมีลงสื่อ อ่ะองค์ต่อไปครับพิมพ์โบราณมั่ง อันนี้ครับเป็นพระยอดขุนพลลังเบี้ยนี่ ที่เขาเรียกลังเบี้ยลังจะอมๆนี้เนี่ยเป็นพระยอดขุนพลลังเบี้ยครับมีลงสื่อชัดเจนอันนี้พระยุคต้นปี 2500ครับเป็นพิมพ์โบราณ นี่พระพ่อกวยทำเองนะเป็นแบบว่าทอดพิมพ์มานะครับ นี่ อ่ะอันนี้แบ่งบูชาครับเน้นไวเอาไป พานี้เล่นกันอยู่พันกว่าอยู่แล้วนะครับ 1,700 1,800 1,900นะครับองค์นี้เอา 1,500 พอ นี่ และทีเด็ดเลยนี่ นี่ครับอันนี้ครับเป็นสมเด็จลงกรุต้นพิกุลครับเนื้อผงพุทธคุณ สมเด็จลงกรุต้นพิกุล นี่ครับเป็นพระยุคก่อนปี 2500นะครับหลวงพ่อกวยทำเองเสกเองนะครับนี่เป็นพระที่น่าใช้ครับแล้วจำนวนการสร้างน้อยครับ ถือว่าเป็นพระหายากเลยนี่เห็นไหมเนื้อผงพุทธคุณ โคตรสวยเลยเห็นไหม เก่าอันนี้ครับหายากครับพี่แบ่งบูชาครับเอาไป 2,500 นี่เอา 2,500 พอ องค์ต่อไปครับนี่เอาพระสันมั่งองค์นี้ครับเป็นพระสันข้างขีดเนื้อดินยุคต้นปี 2500นะครับมีลงหนังสืออันนี้ถ้าส่องดูดีจะมีพวกทรายเศษพวกแร่อยู่นะครับนี่เห็นไหมเนี่ยก้อนแร่นะเนี่ย เป็นพระสันที่น่าใช้นะครับองค์เล็ก นี่เป็นสันข้างขีดเนื้อดิน อันนี้ครับผมเคยแบ่งแรงๆนะครับประมาณ 4,000 4,500 นะ นี่อันนี้สภาพสมบูรณ์นะครับไม่หักไม่หักซ่อมนะครับไม่บิน อันนี้แบ่งบูชาครับ เอา 2,200 พอ เอาไป2,200พอรวมส่งนี่พระสั้นพี่หลักพันต้นๆนี่ไม่แพงครับพระสั้นนี้น่าใช้ด้วยพระที่พ่อกวยตั้งใจทำตั้งใจเสกนะครับนี่เห็นไหมล่างลายนิ้วมือด้วยนะครับ ไปต่อองค์ต่อไปครับนี่ สิ่งครับสิ่งพิมพ์นี้ก็มีลงสื่อนะครับเป็นสิ่งเนื้อตะกั่วอาบทองแดง นี่ พิมพ์นี่พิมพ์แบบว่าลายควันครับ นี่ อันนี้ครับ แบ่งบูชาครับ เป็นเนื้อตะกั่วทองแดงนะ เป็นปี 21 นะครับ อันนี้แบ่งบูชาครับพี่ๆ แบบนี้ผมแบ่ง 2,500 นะครับ อันนี้เอาไป 1,900 เอาไป 1,900 พอ เน้นไวนะครับ อ่ะ แล้วก็ขุนแผนนะครับ อันนี้ขุนแผนพิมพ์ยอดขุนพลนะครับ เนื้อดินนะ เนื้อดินครับ อ่ะ อันนี้แบ่งแบบคนงบน้อยๆครับ อยากได้บูชานะครับ อันนี้ได้มาเบาครับ เอา อันนี้ผมแบ่งอยู่ 1,200 นะครับ พิมพ์นี้ เอา 900 พอ นี่ ใครอยากได้เบาๆองค์นี้เลยครับ เอา 900 พอ เป็นยุคต้นปี 2500 นะครับ บูชา ก็บูชาแทนพิมพ์แพงๆได้เหมือนกัน ใครอยากได้แบบเบาๆองค์นี้เลยครับ เอา 900 พอ ไป องค์สุด พ่อกวยองค์สุดท้ายอ่ะ อันนี้ครับ เป็นพระสมเด็จมหาวาสุกรีครับ เป็นนาคเกี้ยว เนื้อผงพุทธคุณครับ นี่ ออกวัดชิโนรสนะครับ ปี 12 พ่อกวยเสกและปู่โตเสกนะ อันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์หายากนะครับ แล้วก็รักษาได้ยากด้วย องค์นี้มีนิดนึงนะครับ มีขอบๆนิดหน่อยนะครับ แต่พระยังสมบูรณ์ยังสวยอยู่นะครับ เป็นพระพิมพ์ประธานในรุ่นนั้นเลยนะ ถือว่าน่าสะสมนะครับ น่าสะสมสุดๆเลย อันนี้แบ่งบูชาครับ เอา 1,200 รวมส่งพอ พ่อกวยเสกปู่โตเสกครับ บูชาได้ องค์สุดท้ายครับนี่ องค์นี้ครับ เป็นพระสมเด็จจันทร์ลอยข้างเม็ดนะครับ วัดปราสาทบุญวาทย์ปี 06 นะครับ นี่เห็นมีคนถามหาอยู่นะครับ ได้มาแล้วหนึ่งองค์นะครับ นี่ครับ ของหายากอีกหนึ่งชิ้นเลยนะ วัดปราสาทบุญวาทย์นะครับ เป็นพระที่น่าใช้สุดๆเลย ใครสายสมเด็จนี่รู้ดีนะครับ เพราะว่ามีมวลสารเก่าของสมเด็จพุทธจารย์โต มวลสารสมเด็จเก่าๆนะครับ มารวบรวมอยู่ในรุ่นนี้เยอะ ดังนั้นนะครับ เอ่ยได้เลยว่าเป็นพระพุทธคุณหลักล้าน พระหลักพันพุทธคุณหลักล้านนะครับ นี่ และดูความสวยงามนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์หายากนะครับ พิมพ์หายาก อันนี้ครับ แบ่งบูชาครับ ใครอยากได้นะ ผมแบ่งบูชา เอา 2,400 รวมส่งพอ นี่ อันนี้พี่ๆ 3,000 ก็ไม่แพงครับ เทียบกับพุทธคุณแล้วเกินคุ้มแน่นอนครับ เอา 2,400 รวมส่งพอ อ่ะ หากใครสนใจตรงไหนนะครับ อย่าลืมนะครับ แคปภาพ หรือถ้าแคปไม่ได้ จำเลขข้างบนนี้ครับ แล้วก็ทักใต้คอมเมนต์ได้เลย คอมเมนต์ผมจะส่งช่องทางไว้อยู่นะครับ โอเค วันนี้สวัสดีครับ